หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ก็ช่วงนี้เนาะออกแดดบ่อยอย่างเงี้ยมีวิธีการป้องกันแสงแดดยังไงอะคะ
ก็ไม่ค่อยออกแดด <laughs> ส่วนมากจะเป็นแบบ เรื่องของ แต่งหน้าเวลาทำงานอะไรเงี้ย คือ ถ้าดูแลหน้าก็คือจะล้างหน้าหลังจากแต่งหน้าทำงานให้สะอาดอะไรเงี้ยครับ ก็เพราะว่า เราสังเกตมาว่าถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาด สิวจะขึ้น เพราะว่ามันเป็นแบบ พวกเครื่องแต่งหน้าพอเราทิ้งไว้นานๆเนี่ย โดยเฉพาะคนที่แพ้ง่ายอย่างกอล์ฟก็คือ ถ้าทิ้งไว้ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงกลางคืนน่ะมันจะสะสมเป็นแบบความมันน่ะ แล้วมันก็จะอุดลงไปไอ้พวกแป้งพวกรองพื้นจะอุดตันเข้าไปทำให้เกิดสิว เพราะถ้ากอล์ฟเสร็จงานเมื่อไหร่กอล์ฟต้องรีบล้างออก
ส่วนตัวนี้ให้ความสำคัญกับการล้างหน้ามากไหมคะ
ก็ให้ความสำคัญแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ๊ยสำอางอะไรเงี้ยก็พอให้แบบไม่มีสิวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายาม
แล้วฝากบอกเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าให้กระจ่างใสกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็คง กินอาหารดีๆ กินอาหารดีๆกินน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับ